วันนี้สามีฝรั่งบอกพลอยว่าอยากจัดสวนค่ะพลอยก็เลยโอเค วันนี้นะคะ ลงมือจัดสวนได้เลยค่ะ วันนี้ก็มาที่หลังบ้านของเรานะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PloyJay Story นะคะ มาค่ะพี่ๆค่ะ EP นี้โปรเจกต์นี้ได้เริ่มขึ้นแล้วค่ะ หลังจากเมื่อวานนะคะสระว่ายน้ำของเราก็ได้มาส่ง และเราก็ได้ทำการประกอบไปเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้พลอยกับสามีและก็คุณพ่อนะคะ มาที่จุดหลังบ้านค่ะ ก็คือจุดข้างๆที่สระว่ายน้ำนั่นเองนะคะ นั่นคือจุดล้างตัวนั่นเองค่ะ วันนี้เราก็จะมาจัดสวนหย่อมเล็กๆนะคะ สวนของพลอยนะคะที่ออกแบบออกมาก็จะเป็นสวนสไตล์ยุโรปค่ะ ไม่รู้ว่ายุโรปแบบไหนผสมผสานกันแล้วกันเนาะค่ะเนาะแต่จริงๆวันนี้พลอยมีเล็บมาแล้วนะคะ ว่าพลอยจะต้องตกแต่งสวนยังไงอันดับแรกขอเคลียร์พื้นที่ก่อน เอาอันเก่าที่เราปูไว้เนี่ยเพื่อเป็น sample ตัวอย่างเอาออกก่อนค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะปูผ้ายางสีดำนะคะพลอยเรียกว่าผ้ายางง่ายๆเนาะพี่ๆค่ะ จริงๆเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเอาออกก่อนเคลียร์พื้นที่ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเนี้ยหลังจากนี้นะคะพลอยก็จะลงต้นไม้ แต่พลอยไม่แน่ใจเลยว่าต้นไม้นะจะพอไหมพี่ๆ แต่ว่าต้นเนี้ยพลอยซื้อมานะคะ800 บาทค่ะพี่ๆ เป็นต้นอะไรก็ไม่รู้แต่สวยมากๆ และก็เลือกเอาต้นไม้ที่เป็นแบบว่าเป็นสไตล์ยุโรปที่เขาตกแต่งกันนะคะ วันนี้ช่วยกัน 3 คนค่ะ แต่ว่าพ่อพลอยทำหนักสุดนะคะ เพราะว่าแกขุดทั้งปลูกทั้งทุกอย่างเลยค่ะพี่ๆค่ะพลอยแกก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรมากมาย เพราะว่าพลอยป่วยค่ะพี่ๆเป็นหวัดแล้วบางทีเนี่ยมันก็ไม่สนุกกับการทำงานเนาะแต่เราก็พยายามที่จะนั่งนะคะ แล้วก็ออกแบบให้พ่อว่าเอ๊ะวางต้นไม้ตรงนี้จุดไหนจุดไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้พลอยก็ไปเอาอันเก่าของพลอยออกมานะคะ พี่ๆเพราะว่าสงสารน้องมากๆเลยนะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยไปอยู่ตรงนั้นพลอยก็ไม่ได้ดูแลน้องพลอยก็เลยถอนน้องออกมาเลยค่ะ แล้วก็จะเอามาวางไว้ตรงนี้ เพราะว่าฟอร์มน้องสวยมากๆนะคะ รวมกับถึงต้นสนอันนี้ด้วยค่ะพี่ๆค่ะพลอยซื้อมาต้นละ500 บาท ก็เลยไม่ได้ใส่ไม่ได้อะไรเลย แล้วพลอยรู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่าเราจะต้องเอามาตกแต่งตรงสวนยุโรปตรงนี้ของเราดีนะคะ ก็เลยถอนรากถอนโคนออกมาเลยค่ะพี่ๆค่ะ เอาไปไว้ตรงที่ตรงนี้นะคะ แล้วมันเหมาะมากพี่ๆดูสิคะ การที่เราจะทำสวนยุโรปเนี่ยเราต้องเน้นพวกสนนะคะ สนให้มากๆเลยสนบลูสนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเน้นต้นสนให้เยอะมากที่สุดนะคะพลอยก็เลยเห็นว่าเอ้ยน้องเนี่ยสมควรจะต้องอยู่ตรงนี้ก็เลยเอาน้องมาปลูกนะคะ ก็เลยเข้ากันมากๆเลยค่ะพี่ๆค่ะ อันนี้คือยังไม่เสร็จนะ แต่ว่าหน้าตาออกมาน่ารักดูดีนะคะสวนมินิมอลของพลอย เดี๋ยวทำไปเรื่อยๆเนาะพี่ๆค่ะ แต่ว่าเกรงว่าต้นไม้มันจะไม่พอจะต้องไปซื้ออีกนะเนี่ยพี่ๆ แต่เดี๋ยวกันค่ะ เราจัดให้มันดูสวยๆก่อนนะคะ 3 คนช่วยกันค่ะพี่ๆ วางตรงไหนดีให้มันสวยจุดไหนดีเนาะ <laughs> พยายามที่จะออกแบบให้มันดีที่สุดค่ะพี่ๆ หนูก็พยายามจัดต้นไม้ไล่ระดับนะคะ ต้นไม้ว่าต้นไหนจะต้องวางตรงไหน แต่ว่าต้นที่พลอยไปถอนมาเมื่อกี้คือฟอร์มน้องสวยมากๆ ถ้าไปซื้อก็ประมาณ 700-800 นะคะ ต้นสนเนี่ยที่เขาเนี่ยแพงเพราะว่าต้นสนเขาโตช้าค่ะพี่ๆเขาเลยขายแพงนะคะ ก็เลยเข้าใจแล้วทีเนี้ยพลอยเนี่ยก็เป็นคนดันชอบต้นสนด้วยนะคะ สนบูสนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เขาตกแต่งสวนยุโรปก็เลยซื้อน้องมานะคะ2ต้น3ต้นแต่ก็ไม่ได้ใช้ เอาไปไว้หน้าบ้าน เราก็เลยถอนมาเลยค่ะ เอามาไว้หลังบ้านจะได้ดีเลยค่ะ จะได้ไม่ต้องซื้อเพิ่มเนาะ ถ้าซื้อเพิ่มก็เสียตังค์อีกค่ะพี่ๆค่ะ เราก็เลยเอามาใส่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าเสร็จแล้วมันจะออกมาเป็นยังไงพลอยก็พยายามที่จะจัดเอ๊ะตรงนี้ซ้ายหน่อยขวาหน่อยสามีก็วางจุดนี้นะมันถึงจะดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พยายามช่วยกันออกแบบนะคะ ให้หลังบ้านของเราเนี่ยให้มันดูมีชีวิตชีวาอีกครั้ง ให้คนที่เขาใครมาเนี่ยก็จะได้มานั่งตรงนี้นะคะ เป็นที่รับแขกไปในตัวเนาะแล้วก็วางต้นไม้สวยๆปลูกต้นไม้ดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้มันร่มรื่นหน่อยเนาะพี่ๆค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะอันนี้พ่อพลอยกับพลอยก็พยายามที่จะทำให้มันดีที่สุดนะคะพี่ๆแต่ว่าวันนี้พลอยกับสามีพูดเลยนะคะว่าต้นไม้ไม่พอเราจะต้องไปซื้อนะคะพลอยก็เลยได้เลย เดี๋ยวเราจัดตรงนี้เสร็จนะ ถ้ามันไม่พอยังไงเดี๋ยวเราขับรถไปซื้อแป๊บเดียวนะคะ อยู่แถวๆอนุสาวรีย์ร.1ค่ะพี่ๆค่ะ เสร็จแล้วก็กลบดินค่ะ วางดินให้มันสะสวย ดินเนี่ยก็ไม่ต้องยากเลยค่ะ ซื้อมาจากร้านต้นไม้นะคะ7ถุงร้อยค่ะ ไม่แพงเลยนะคะ แล้วก็ดินเป็นคุณดินคุณภาพด้วยนะ ปลูกของนี่สวยมากๆเลย เพราะว่าพลอยซื้อเจ้านี้มานะคะ ดินเขาปลูกของงามจริงๆนะพี่ๆ อันนี้ก็มาถอนต้นสนไดก้อนออกเลยค่ะพี่ๆเขาเรียกว่าสนไดก้อนหรือสนอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะพี่ๆค่ะ ตรงนี้เนี่ยไม่ค่อยได้มีใครมาดูแล พ่อพลอยก็ไม่ค่อยดูแลสักเท่าไหร่ คือพวกเราละเลยตรงนี้มากนะคะ จนหญ้าขึ้นจะท่วมต้นสนและพี่ๆเอ้ยพลอยกับสามีกับพ่อเนี่ยก็เลยมีแผนว่าเดี๋ยวเราจะเอาไอ้เจ้าต้นสนตัวนี้แหละ ไปไว้หลังบ้านแล้วก็ไปวางเป็นไม้ประธานให้มันสวยๆพลอยบอกให้สามีพลอยขนไปเดี๋ยวพลอยจะไปเลือกว่าไอ้ต้นไหนใช้ต้นไหนไม่ใช้นะคะ คุณพ่อพลอยก็ถอนออกนะคะ เดี๋ยวรอสามีมาก่อนนะคะ ว่ามันจะถอนได้ไหมพี่ๆเพราะว่าโอ๊ย <laughs> พี่ๆค่ะ คุณพ่อพลอยถอนไม่ได้นะคะ เดี๋ยวรอสามีมาสามีมาช่วยกันนะคะ ดึงค่ะ ดึงช่วยกันนะคะ ดึงค่ะ <laughs> ดึงช่วยกันค่ะพี่ๆค่ะ แรงดึงก็จะไม่มีนะพี่ๆเอ้ยต้องใช้2คนอ่ะนี่แหละค่ะ เดี๋ยวมาเลือกกันว่าเราจะเอาต้นไหนเราจะไม่ใช้ต้นไหนนะคะ แต่ที่แน่ๆต้นสนไปนู่นเลยค่ะ มุมตรงนู้นเลย เดี๋ยวเอาไอ้เจ้ากระถางต้นนั้นนะคะ ออกเลยที่พ่อเอาออกนะคะพลอยก็ไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่พลอยก็เป็นตากล้องถ่ายรูปให้พี่ๆได้ดูกัน เสร็จแล้วค่ะพี่ๆขาเห็นไหมเดี๋ยวเราจะไปซื้ออีกต้นหนึ่งมาใส่แล้วก็ไปซื้อพวกหินมาใส่เพิ่มนะคะ เสร็จแล้วนะคะโอ้ยลืมไปค่ะพี่ๆค่ะไอ้เจ้าต้นนี้มันมาบังกล้องพลอยหมดเลยพลอยมาวางไว้นะคะ <laughs> พลอยนี่ก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะจับวางจับวาง เรากำลังจะเตรียมลงหินกันแล้วค่ะหินนะคะ ก็จะมีหลากสี มีสีน้ำตาลที่พลอยซื้อมาเพิ่ม แล้วก็จะมีสีขาวเทาที่มาซื้อมาครั้งแรกนะคะพี่ๆเดี๋ยวเราจะมาปูก่อน ผ้านี้ก็ซื้อมาจากร้านต้นไม้เลยพี่ๆค่ะ250 บาทไม่แพงค่ะ คุ้มด้วยนะคะ เอาผ้าสแลนสีเขียวออกแล้วปูสีดำให้มันเหมือนกันเลยค่ะพี่ๆมันจะได้ กลมกลืนมันจะได้ดูสวยงามค่ะพี่ๆค่ะ เสร็จแล้วก็มาตัดแต่งนะคะ ลัดเลาะกันไปเอากรรไกรมาตัดค่ะ สามีก็ช่วยอย่างเต็มที่นะคะ ถ้าไม่มีคุณพ่อพลอยวันนี้ไม่เสร็จแน่ค่ะ ทุกคนพ่อพลอยเป็นเจ้าแรงหัวหลักหัวแรงให้เลยนะวันนี้คือจริงๆพ่อพลอยนะเวลางานบงงานบ้านอะไรแกทำทุกอย่างอะพี่ๆตั้งแต่พลอยซื้อรถมานะถ้าจะพูดนินทาพ่อตัวเองนะพี่ๆเอ้ยนินทาในความดีของแกนะพี่ๆตั้งแต่พลอยออกรถมานะคะ พ่อพลอยเนี่ยคือล้างรถให้พลอยตลอดเลยค่ะพลอยเนี่ยไม่เคยล้างรถตัวเองเลยนะสักครั้งหนึ่งเพราะว่าพ่อแกล้างแกทำความสะอาดทุกสิ่งทุกอย่าง เวลาที่พลอยไปฟินแลนด์หรือไปเที่ยวที่ไหนนะคะ คือบ้านนะไม่ต้องห่วงเลยพี่ๆบ้านพลอยสะอาดหมดจดทุกอย่าง แล้วแม่พลอยก็จะมาทำความสะอาดให้บ้านพลอยทุกครั้ง เวลาลูกกลับมาจากเที่ยวอะไรเงี้ยคือแกจะมาซักเสื้อผ้านั่นนู่นนี่ให้ของพลอยตลอดกับสามีนะคะ คือในส่วนของในบ้านเนี่ยแม่พลอยจะมาดูแล แต่ว่าในส่วนของสวนในส่วนของต้นไม้พ่อพลอยดูแลให้เต็มที่ค่ะ ตัดยงตัดหญ้านะคะ คือพลอยวางใจได้เลยอะค่ะ ว่าบ้านพลอยสะอาดแน่นอน แล้วสามีก็จะให้น้ำใจพ่อกับแม่ทุกครั้งเลยค่ะ คือสามีอะคือเกรงใจพ่อกับแม่นะบางทีพ่อพลอยตัดหญ้าอยู่เงี้ยคือแกก็ทำของแกประจำอยู่แล้ว สามีก็จะยื่นเงินให้ตลอดนะคะ คือเพราะว่าสามีบอกว่าเพราะว่าพ่อพลอยอ่ะแบบแกไม่ค่อยอยู่เฉยๆอ่ะพี่ๆนี่แหละเป็นทำไมเหตุผลหนึ่งทำไมเราถึงอยากจะได้ซื้อที่นานะคะเพราะอย่างนี้แหละก็เลยว่าจะเอาไปทำอะไรเงี้ยถ้าพ่อพลอยเกษียณเนาะเพราะว่าอีกจักหน่อยพ่อพลอยก็เกษียณแล้วเพราะว่าพ่อพลอยเป็นนักการภารโรงนะพี่ๆแกไม่ค่อยอยู่เฉยๆแกจะชอบทำความสะอาดนั่นนู่นนี่นะคะ สมกับเป็นนักการภารโรงจริงๆนะพี่ๆพ่อพลอยอ่ะอ้าวพี่ๆคุยไปคุยมาเราถึงไหนกันแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาวางหินค่ะ วางหินตำแหน่งได้ไหมพ่อพลอยก็เทเลยค่ะ <laughs> เทเลยไอ้พวกหินที่ว่าเราเอามาออกไปครั้งแรกอะค่ะพี่ๆเราเดี๋ยวเราเทไปก่อนนะคะ ไอ้ที่สีมันเหมือนมีฝุ่นมีอะไรเราไม่ต้องกังวลนะพี่ๆเดี๋ยวเราจะฉีดน้ำทำความสะอาด เดี๋ยวสีมันก็จะสวยเองนะคะเราเอามาตรงนี้อุ๊ยพี่ๆ <laughs> พลอยกับสามีช็อต feel เลยอ่ะไม่เป็นไรพ่อพลอยบอกว่าเดี๋ยวโกยมานะคะ เดี๋ยวเราจะเอาใส่ให้มันตรงนี้ เดี๋ยวเราจะใส่เป็น2สีค่ะ ให้มันดูสวยดูเก๋ อันนี้ก็คือยังไม่สวยเท่าไหร่นะคะ พี่ๆเดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งนะคะพลอยกับสามีก็มาช่วยกันนะคะพ่อพลอยช่วยกันก่อนเร็วๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปได้ซื้อต้นไม้อีกนะคะ อีกรอบนึงว่าเราจะได้ต้นไม้อะไรเนาะพี่ๆค่ะ EP หน้าเนี่ยพี่ๆเอ้ยเดี๋ยวพี่ๆได้มาเห็นกันว่ามันจะต้องสวยแค่ไหนแล้วเพราะว่าพลอยเนี่ยก็จะพยายามตกแต่งหินตกแต่งอะไรให้มันดูดีนี่แหละค่ะพี่ๆแล้วก็หินเนี่ยมันไม่พอหนูจะต้องไปซื้อใหม่ด้วยความที่หินเนี่ยเราสั่งมาน้อยเกินไปนะคะ เดี๋ยวครั้งนี้เดี๋ยวไปเดี๋ยวจะไปซื้อ3เลยค่ะ เพราะว่ามันถุงนึงเนี่ยมันประมาณ150 บาทนะคะ แล้วก็เราจะไปซื้อต้นไม้มาเพิ่มค่ะนิดๆหน่อยๆไม่ได้เยอะนะคะ พี่ๆค่ะช่วยกันแป๊บเดียวก็จะเสร็จค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเทไปอีกนะคะ อีกรอบหนึ่งเนาะก็ EP นี้มาอัปเดตกันประมาณนี้นะคะ พี่ๆเดี๋ยวไปดู คลิปหน้านะคะ แบบเต็มว่าโฉมมันจะออกมาเป็นยังไง มันจะสวยแค่ไหน ฝากพี่ๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เราจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ รูปภาพบรรยากาศที่พลอยมาฝากทุกคน สำหรับ EP นี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ